ไปเริ่มเก็บ พูนเลยค่ะ ค่ะโดนัทสตอเบอรี่สดนะคะ ของเรา ถึงแล้วสวนสตอเบอรี่ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง ตอนนี้ก็จะหมดหน้าสตอเบอรี่แล้ว ค่ะเดี๋ยว เดินไปทางนู้นนะคะ อันนี้เราก็ได้กล่องมา กล่องละ 12.5 ลีราก็ตกประมาณ 50-60 บาท ต่อกล่อง
อยากกินมากเลย
ไปเริ่มเก็บ กันเลย เหลือแต่ลูกประมาณเท่านี้จะหมดแล้วเขาบอก
เดี๋ยว
ให้เด็กๆเก็บกัน
ไม่ได้อยู่นู่นไม่ได้
ครับ
เก็บเลยใครได้ลูกใหญ่กว่ากัน เก่งมาก มาอยู่นี่มาอยู่ โอเค
ใกล้จะเต็มแล้ว ฝนก็จะตกด้วย อ้าวเก็บเร็วๆเด็กๆ มีไหมมีลูกใหญ่ไหมลูก ไม่เห็นใหญ่เลยลูก
ชนะแล้ว เน็ตชนะแล้ว
อ่ะอีกหน่อยนึง เอาให้เต็ม นี่ตรงนู้น นี่ ตรงนู้นเห็นไหม ตรงนี้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ พูนเลยค่ะ อุ้ย ไม่โฟกัส เดี๋ยว นี่ได้แล้ว เต็มแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า วันนี้เราจะทำเมนูอะไร ค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำเมนู โดนัทสตอเบอรี่สดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีไข่อุณหภูมิห้องนะคะ 3 ฟอง แล้วก็มีน้ำตาล 50 กรัม มีนมอุ่น 180 กรัม เนยนะคะ เนย 100 กรัมค่ะ ยีสต์ 7 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา วานิลา 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ 525 กรัมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ค่ะ เดี๋ยวเราผสมของเหลวก่อนนะคะ เราก็ใส่ไข่แล้วก็นมใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตีสักคนให้ไข่แตกนิดนึง เดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปเลยนะคะ ตรงข้างๆแล้วก็ ใส่เกลือ ใส่ยีสต์ แล้วก็ข้างนี้ก็ ใส่น้ำตาลค่ะ กลบนะ ค่ะพอ นี้ค่ะเราก็ทำเป็นหลุมตรงกลางแล้วเราก็ เทของเหลวลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ นี่นะคะลงไปด้วย วานิลาค่ะ เดี๋ยวเราตีจนกว่าแป้งจะจับตัวนะคะ ถึงตอนนี้นะคะเราก็ ใส่ เนยลงไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าได้หรือยัง เนี่ยค่ะ ถ้าขึงเป็นฟิล์มบางๆนี่ก็ได้แล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราทาด้วย น้ำมัน ทาด้วยน้ำมันค่ะแล้วก็ ทาน้ำมันที่มือ นิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา ขึ้นเลยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะ เนียน แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ วาง ค่ะ หาอะไรคลุมนะคะหักเอาพลาสติกแรปมาคลุมหรือใช้ฝาปิดก็ได้ ใช้จานปิดก็ได้ค่ะ รอจนกว่าจะขึ้นฟู2เท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สตอเบอรี่เราก็เหลือแค่นี้นะคะ จากที่พูนๆค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านก็ จกกันไปจกกันมาเหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสตอเบอรี่ซอสก่อนนะคะ การทำซอสเนี่ยเราก็มีแค่ สตอเบอรี่ 250 กรัม แล้วก็ น้ำตาลทราย 45 กรัม แล้วก็เกลืออีกหยิบมือนึงนะคะ หยิบมือนิดเดียว ใครจะใส่ เลมอน มะนาวก็ใส่ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราเทใส่หม้อ เดี๋ยวเอาไป ตั้งไฟ ให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็ เราก็จะได้ซอสสตอเบอรี่ ตั้งไฟเราก็คนเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่คนเดี๋ยว มันจะไหม้ก้น แล้วก็ขอให้เปิดไฟแรงนะคะ ถ้าเปิดไฟ ต่ำเนี่ย มันจะต้องทำการเคี่ยวนานแล้วสีแดงค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ ฉะนั้นต้อง รีบ ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ คนอย่างต่อเนื่อง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ เอามือถูน้ำมัน แล้วก็ ไล่ลมนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น10ส่วนนะคะ 10ลูกนะคะ เวลาขึ้นลูกก็ ให้ข้างหน้ามันเนียนๆนะคะ อย่างนี้ หมุนนะคะ หมุน อันแรกนะคะ พยายามทำให้มันเป็นแบบ ยาวๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนตัวหนอน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ วางบน แผ่นรองได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรา รอให้มันขึ้น ประมาณ 30 นาที 20-30 แล้วแต่นะคะ ถ้าร้อนมากก็ 20 เดี๋ยวเรา ไปทอด กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราทำสตอเบอรี่นะคะ เราคลุกสตอเบอรี่อันนี้ก็เด็ดขั้วแล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาสตอเบอรี่ใส่ถ้วย ค่ะแล้วก็ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาซอสค่ะราดแล้วก็คลุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้สตอเบอรี่ในซอสสตอเบอรี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเอา น้ำตาลไอซิ่งค่ะโรย ไปเลยสองด้าน เสร็จแล้วเราก็ผ่า ไม่ค่อยผ่าค่ะ ผ่าตรงนี้ก็ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ เอา สตอเบอรี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นแบบแซนด์วิชเลยค่ะ นี่นะคะ อยากกินแค่ไหนใส่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะโดนัทสตอเบอรี่สดนะคะ ของเราก็เสร็จแล้ว เพื่อนๆทุกคนนะคะก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ก็ไม่ยากไม่ง่าย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปที่น่าสนใจต่อไปของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ